สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Survey Engineering อีกแล้วครับผม วันนี้เราจะมาอัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆ ของเราให้ฟังกันนะครับ วันนี้จะมาเป็นฝั่งของ Topcon Positioning System นะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยี Laser Scan นะครับในการตรวจสอบความราบเรียบของคอนกรีต การตรวจสอบความราบเรียบจะใช้มาตรฐานของ เอ เอส ที เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งห้า โดยจะบอกเป็นค่า for flatness แล้วก็ for levelness จะมีค่ามาตรฐานอยู่ ซึ่งอาคารแต่ละประเภทนะครับ จะมีค่ามาตรฐานของความราบเรียบพื้นที่ไม่เท่ากันนะครับ การใช้เครื่อง Laser Scan นะครับ ตรวจสอบความราบเรียบของพื้น ก็สามารถอ้างอิงมาตรฐาน เอ เอส ที เอ็ม อี หนึ่งหนึ่งห้า ได้เช่นเดียวกันนะครับ โดยวิเคราะห์ข้อมูลจาก Point Cloud ที่ได้จากการประมวลผล
คือการใช้เครื่อง Laser Scanner ในการทำงานสามารถทำงานได้รวดเร็ว และก็ประหยัดเวลาไปค่อนข้างมาก เครื่อง Topcon GTL หนึ่งพัน นี้เปรียบเสมือนกล้อง Total Station หรือกล้อง Robotic ซึ่งเราเคยใช้งานกันมาตั้งนานแล้ว ดังนั้นเราแทบจะไม่ต้องปรับตัวอะไรเลย เราแค่ตั้งกล้อง backsight foresight แล้วก็สามารถสแกนได้ทันทีเลย ซึ่งเป็นการทำงานที่ดีมากๆ
คือน้องบ่าวมันเขาให้ทำหน้าที่ process ข้อมูล ซึ่งมันทำได้ง่ายมากๆเลย เพราะว่าเครื่อง Laser Scan เขา backsight foresight มันตั้งแต่หน้างานแล้ว คือเราไม่ต้องไปปรับปรุงอะไรมันแล้ว process ออกมาแล้วก็เอาข้อมูลไปวิเคราะห์หาความราบเรียบได้เลย คือและง่ายๆว่ากระบวนการทั้งหมดตั้งแต่เริ่มสแกนจนถึงการ process ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีรู้ผลทันทีเลยว่าพื้นที่มีความราบเรียบไหมถ้าหากว่ามันไม่ราบเรียบจะใช้ให้ไปทำไมนี่ ส่วนผมเป็นนายช่างสำรวจทำงานอยู่ในไซต์งาน ซึ่งผมใช้กล้อง Total Station เป็นอยู่แล้ว ใช้ Basic Survey ที่เราเคยทำงานได้ทันทีเลยนะครับ ส่วนงาน Process ผมก็ไม่ต้องไปเรียนรู้อะไร เพราะว่าผมให้ไอ้น้องบ่าวคนนู้นเป็นคนจัดการทั้งหมดนะครับ สรุปสุดท้ายนะครับ เครื่อง Laser Scan Topcon GTL หนึ่งพัน เข้ามามีส่วนช่วยทำให้การตรวจสอบความราบเรียบทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็ประหยัดเวลามากยิ่งขึ้น และการใช้เครื่อง Laser Scan นะครับ ไม่ได้มีความยุ่งยากมากมาย เนื่องจากตัวเครื่องนะครับมีพื้นฐานมาจากกล้อง Total Station หรือว่ากล้อง Robotic นะครับ ดังนั้นแล้วการทำงานไม่ว่าจะเป็นการ Backsight หรือว่า Foresight นะครับ ก็สามารถทำได้เหมือนกับกล้อง Total Station แล้วก็การเก็บรายละเอียดนะครับ แทนที่ว่าเราจะเก็บทีละจุดนะครับ ก็ใช้การสแกนเป็นการเก็บรายละเอียดแทน วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารกันเพียงแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับในช่อง YouTube ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ